Hi everyone สวัสดีค่ะ โอนะคะ วันนี้นะคะ โอจะมาสอนการพูดคำว่า good night เวลาที่เราคุยใช่ไหมคะ เราจะปิดท้ายด้วยว่า good night เวลาแชทหรือเวลาคุยเป็นภาษาอังกฤษ ทีนี้ถ้าเราจะไม่พูดคำว่า good night เราจะมีคำอะไรที่มาใช้แทนกันบ้าง คือสามารถใช้แชทกับหนุ่มๆได้เลยค่ะ รับรองว่าเรตติ้งขึ้นแน่นอนค่ะ ติดตามโอในคลิปนี้ได้เลยค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาค่ะ เรามาเริ่มคำแรกกันเลยค่ะคำแรกนั่นก็คือคำว่า good night ก็คือ good night ธรรมดานี่แหละค่ะ แปลว่าขอให้มีคืนที่ดีนะ ก็คือสามารถใช้คำนี้ได้เหมือนเดิมค่ะ ต่อไปคำที่สองนะคะ ก็คือ night night ก็ออกจะแนวออกแนวแบบน่ารักน่ารักคิคุค่ะ คือแบบ night night สามารถใช้กับเด็กๆ ได้ หรือใช้ในกรณีที่แบบอยากน่ารักขึ้นก็ใช้คำนี้ได้นะคะคำที่สามนะคะ นั่นคือคำว่า sleep well ก็แปลว่าตรงตัวเลยนะคะ ก็แปลว่าขอให้มีการนอนที่ดี ก็คือสามารถใช้คำนี้แทน good night ก็ได้ค่ะคำที่สี่นะคะ นั่นก็คือคำว่า time to hit the pillow แปลว่าถ้าแปลตรงๆ ก็คือถึงเวลาที่เราจะไปตีหมอนกันแล้ว แต่มันไม่ใช่แบบนั้นนะคะ คือถ้าแปลตรงไปมันก็จะแบบตีหมอนดูรุนแรงเนาะ แต่ไม่ใช่ค่ะ มันก็หมายถึงว่าถึงเวลาที่เราจะไปนอนหนุนหมอนกันแล้วค่ะคำที่ ห้า นะคะ ก็คือคำว่า have a good sleep ก็คือขอให้มีการนอนที่ดีค่ะคำที่ หก นะคะ เราสามารถใช้ทิ้งท้ายแทนคำว่า good night นั่นก็คือคำว่า until tomorrow ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือจนกว่าจะพรุ่งนี้ก็หมายความว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้นะอะไรประมาณนี้ค่ะคำที่ เจ็ด นะคะ ก็คล้ายๆกับคำที่ หก ค่ะ คล้ายกับคำว่า until tomorrow แต่คำนี้คือ see you in the morning see you in the morning ก็แปลว่าไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้านะฝันดีนะ มาต่อกันที่คำที่ แปด เลยนะคะคำว่า sweet dreams ก็คือขอให้มีฝันหวานนะคะคำที่ เก้า นะคะคำนี้คือหวานมากค่ะ ใช้หยอดหนุ่มๆได้เลยค่ะ นั่นก็คือคำว่า I will be dreaming of you แปลว่าฉันจะฝันถึงคุณนะคืนนี้ ประมาณนี้ค่ะหวานหวานเนาะคำต่อไปนะคะคำที่ สิบ ก็ยังเป็นคำที่เราใช้แอ๊วหนุ่มได้เหมือนกันค่ะ หมายความว่า see you in my dreams ก็คือไว้เจอเธอในฝันของฉันนะคืนนี้ โอ้ขนลุกค่ะ ต่อจากคำที่ สิบ นะคะ นั่นก็คือคำที่ สิบเอ็ด หลังจากที่เราหยอดหนุ่มๆไปแล้วว่าเจอกันในฝันของฉันนะ เราก็ต้องบอกเขาด้วยว่า dream about me dream about me อย่าลืมฝันถึงฉันนะคืนนี้ ต่อไปนะคะคำสุดท้ายค่ะ ก็คือคำยอดฮิตคำนี้ได้ยินบ่อยๆเหมือนกันค่ะว่า sleep tight ก็คือขอให้หลับสนิทฝันดีนะ ทั้งหมดก็เป็น สิบสอง วลีนะคะ ที่ใช้แทนคำว่า good night ถ้าเพื่อนๆเบื่อการใช้คำว่า good night good night good night แล้วมันแบบเบื่อแล้วไม่มีไอเดียอะไรใหม่ ก็อย่าลืมนำ สิบสอง วลีนี้ไปใช้แทนคำว่า good night นะคะ และอย่าลืม dream about me นะคะ bye.